สวัสดีค่ะพี่น้อง พอกันอีกแล้วครับกับช่องใจพากินพาเลาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาใส่ตุ้มกุ้งหมายใหม่ค่ะพี่น้อง ยายเพิ่นกำลังใส่เหยื่อคือเก่าพี่น้อง พาใส่ตุ้มกุ้งหมายใหม่พี่น้อง EP 3พี่น้อง มาชมกัน มาลุ้นนำกันว่าสิหมานอยู่บ่
ใส่เบิดละ เออ ใส่เบิดละ
ล้มเอา หมายใหม่มื้อนี้เป็นตาหมานอยู่ได้พี่น้อง มาห้วยคลอง คลองบึง บึงคลอง คลองใหม่ค่ะพี่น้อง มันหก มันมีหญ้าหลาย เป็นตาหมานอยู่ว่าซั่น ก็เลยเปลี่ยนหมายลองเบิ่งค่ะพี่น้อง ตอนนี้ยายเพิ่นก็เอาคันใส่คือเก่าพี่น้อง
เป้าหมายใหม่
ข้างนี้สิบ่ได้อันสองด่างบ่ข้างนี้ อันเดียวบ่
ข้างนี้
สอง
เออ
ใครอยู่ดอกใส่เกิบบูทมา
เออ ใส่เกิบบูทแล้ว เออ อย่ามัน น้องเขยว่า เป็นหยังสิบ่มีถือฮอดมอง ว่าน้องเขยว่า ก็บอกอยู่ว่า
อย่ายัดลงไปเลิกเลยเด้อ มันสิท่วม
เออ อย่ามันท่วมคือมื้อ
ย่านฝนตก <laughs> มันสิท่วม
บ่เอาลงลึกดอกมื้อนี้ มื้อวานเฮาลงลึก เฮาก็ย่านมันว่ามันฝนสิบ่ตกนี่แหละเนาะเอ้ยเนาะ ร้อยบัดนี้
บ่ คันแม่นเฮามัดจุ่มไว้นี่ มันก็สิบ่ออกอยู่ได้ คันมันเข้ามันเนาะ มันออกแล้วมันท่วมมันเลยออก
ท่วม แต่บ่เบิดดอกว่าแล้วจึงมา
มาแล้วจึงเอาไปที่ ไปใหม่ ไปใหม่ น้ำขุ่นอัวตัวเป็นตามีอยู่พี่น้อง
ใส่สามหลัง
ใส่เรียงมาเลย
สี่หลังเลย สี่หลังเลย เอา มา
ถ้าลุ้นๆ นำกันเด้อพี่น้อง
ลุ้นนำกันเด้อมื้ออื่น
ใส่แล้วมื้อนี้ มื้ออื่นผู้ใดสิได้ยามพี่น้องเอ้ย ลุ้นๆ มันแน่น มันแก่น บ่แหลมบ่ คันบ่แหลมบ่ ยูแฮง สักจึกเข้ามาเลย
อยู่แล้วแยะ
อยู่หรือบ่ แล้วอยู่แล้ว บัดดึงคือบ่อยากออก บัดถอด
บัดเฮาถอดก็คือบ่อยากขึ้น
มาท่าลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง ใส่ทางพุ้นได้บ่ตัวนะ ระยะกะประมาณ 4 เมตร 3 เมตรพี่น้อง 4 เมตรกว่า
ตัวนั้นมันไปได้ทั่ว เพื่อไปลงพุ้นเนาะ
ทางนั้นมันมีหญ้า มันจังสิเป็นตาหลายอยู่ เพราะว่า
แล้วเฮาไปลงพุ้น คอนตุ้มเจ้าค่ะ เห็ดก็บ่สับลาบเลยเนาะอ้วน
ปวกบ่
เออ
โอ้ย ย่างนำก้นตุ่มโลด หอมปลาแดกฮ้วนๆ พี่น้องเอ้ย รับรองหมานแน่ๆ เลย
ลงได้บ่
ได้ ได้เลย นี่หม่องนี้มันฮุก มันเป็นตามีเนาะ ได้สองพุ้นเด้
สองหลังพุ้นเด้
อย่าซักลงเลิกหลาย ย่านมันน้ำท่วม
นี่ละ มาเออ นี่มาอีกอันหนึ่ง
อันเจ้าอันทั้งสอง ลุ้นกันตอนมายามเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสุดใจพากินพาเลาะหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณค่ะ